สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับอ่าปรมาจารย์ลัทธิมาร Q นะครับใน อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วก็ถึง สิบห้า นะครับหลังจากหูเมื่อ
อือฮึ
ห้า ปีที่แล้วก็คือ
อ่า
อืม
น่ารัก
น่ารัก
ก็จะมี moment น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กเออ
มี เอ อกุ๊กกิ๊กแล้วก็มีความแสบของว่าอิงที่ค่อนข้างที่จะแสบ
แสบ
เจ็บมาก
ซวงเลยทีเดียว
อืม
แบบว่าแม้ว่าจะเป็นตัวเป็นก้อนๆเป็นตัวเล็กๆแต่ก็คือ
เออ
ยังแสบเหมือน
ยังคงแสบเหมือน
แสบกว่าเดิม
เดิม
เดิมจริงๆ แต่ว่าหลานจ้านก็เหมือนจะเอ่ออะไรนะตกหลุมพรางแหละ
อ่า
จะเริ่มชอบหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าอิงก็คือหยอดหนักเหมือน
อืม
อ่า
กัน เพราะฉะนั้นน้องคิงน้องคิวนี่มันเปรี้ยวจริงๆ
อืม
ใช่
แบบหยอดหนักจริงๆนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยผมกับ reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วก็ถึง สิบห้า นะครับผม ทูตสันติ
ทูตสันติ ช่วงนี้คือได้ยินชื่อตอนก็จะขำก่อน
<laughs> โอ้ยหยินเมิง
江风眠，你给我站住！
อ๋อหยิน
อืมอ๋อตอนที่ทะเลาะกัน
三娘，你又来了。我出门办事，你冷静一下。
哼，一说到这些事你就走。好啊，走了你就别再回来。
ท่านพ่อท่านแม่ <laughs> น่ารักมากเลย
จริง น่ารักเหรอ
啊，怎么又吵上了？哎，为了我们不遭罪，得想办法让他们和好才行。
อ่าทำให้คืนดีกันทูตทูตไงทูตสันติ
อ๋อทูตสันติ
于夫人，这是江叔叔给您的礼物。
อืม
อ๋อชุดใหม่ น่ารัก
买这些无用东西做什么？
เออ
เออเออ
เออ จะเปลี่ยนนะ
จะเปลี่ยนนะ
阿爹真体贴，这衣裳阿娘穿着甚是合身。
ชอบมาก
โอ้โอ้โอ้
อ้าว
阿爹别生气，明日阿离便找裁缝把裙摆缩短一些。
อันนี้คือสิทธิ์พี่เหรอ
ใช่สิพี่
<laughs>
หัวนมเลย
阿娘，这些胭脂可是阿爹精挑细选的，
แรงผัดหน้า
您一定喜欢。
อ่ะยังไง
อ๋อ
โอ้ย
哇，阿爹眼光真好，阿娘涂上胭脂更好看了。
อุ้ยสวยเลยอ่ะอุ้ยอ้าวสิว
เออ อ้าว <laughs>
แป้งแป้งปลอมแป้งหมดอายุป่ะเนี่ย
ไม่ได้อนามัยเลย
เออ
สรุปทูตสันติหรืออะไรนะ
没想到阿娘对那些胭脂过敏，
อ๋อแพ้แป้งผัดหน้า
อ๋อแพ
เออทาแป้งมัน
้
心意总是好的，阿娘别生气了。
阿娘，嗯，
อะไรอีก
เอาเยอะ
当当当当，江叔叔让我们把这个给送来。
哇，阿爹真浪漫，这些花正应该配阿娘这样的美人。
เออ
เออ
อืม
อ๋อบินตามดอกไม้มา
พึ่ง
发生何事？
โนปะ โนไหมหน้าโนไหม
江枫眠，你你还敢回来？
啊！快溜，先去云石木之处躲几天风头。
อ้าวมีคนบ่นถึง แข่งสูง
แข่งสูงอ่ะ
หมายถึงยังไงแข่งสูง
เออ ต้องรอดู
ปีนเขาปะ
เอออาจจะความสูงหรือเปล่า
เดาเดาเดา
งูเหรอ
嗯。
ไม่ใช่ละ
ชุดเป็นตอนปรมาจารย์อีหลิงปะเนี่ย อ๋องู
อ้าวงูจริงด้วย
哦，梁人蛇。
งูผสมสูง
งูวัดส่วนสูง
ฮะ
啊！
ฉันยังไม่ได้ยืน
跟我比身高，你不行，太弱了。
ชุดตระกูลวนนี่
ไม่ใช่ชุดเขาตอนที่เขาเป็นปรมาจารย์อีหลิงไง
เอ้ย อ๋อ
อ่า
อ้าว
แพ้ร้องไห้เลย
เอ๋ อ้าว อันนี้ตัวใหญ่กว่า
แม่มา
พ่อพ่อดิมีหนวด
พ่อแม่หรือพ่อ เออพ่อพ่อ
大兵
<laughs>
什么英雄好蛇
อ๋อของพ่อ
啊！蓝山，帮我！
โอ้โหมาอย่างไวเลย อย่านะอย่านะ อุ้ย
อ๋อสูงกว่า
ต่อตัวเออ
เอาสูงกว่าเออเอาสิสูงกว่านะ
เออ
เออเอาสิ
เออ
ต้องเหยียบหัวแล้วจังหวะนี้ เออมีคุยด้วย
เออ ชอบความขิงนี้
ขิง
เออ
哎呀，没一个能打的！这还有谁？叫最强的过来！
ฮะ
อะไรอ่ะ ปู
โอ้
这个比较有挑战性哎。
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
哎，蓝战，不如我们，哎，蓝战！
该死的，我们追了那么久的高阶祖师，还一鼻子就给照跑。为了狩猎第一，如此不择手段，
อืมนี่ไงอย่างเงี้ย
这魏无羡果然是心狠手辣，冷酷无情。
โอ้ย ไปเป่าเรียกพวกศพเอามาหินมาไอ้ต่อตัว
กูยอม
ยอม ยอมจริง เออชนะ
还是我赢了！
วันอันแสนโหดร้ายของจินกงเหยาอ้าวเป็นจินกงเหยาละ
โหดร้ายของจินกงเหี่ยว ลานล่าเขาไปเฟิง
ลานล่าเขา
我叫金光瑶，本届百凤山围猎承办人，
ตอนล่าพูดผี
虽是金家众多子嗣中最不受重视的一个，但只要这场围猎顺利结束，
อ๋อช่วงตอนที่
我的实力就能获得认可，
ล่าผู้ผีแล้วเนี่ยเขาจัดใช่ไหม
อืม
成为金家家主指日可待。
อืม
อืม
铁方寸，不好了！
แต่ว่าเขาข้ามพวก ฉากที่มันแบบดราม่าหมดเลย
เออ
何事？
赤峰村独占猎场妖兽，把三成猎物都猎光了。
莫慌，还有七成猎物。
เออ
不，不好了！
又有何事啊？
魏魏无羡将另外三成的鬼类猎物也独占了。
啊！去，扩大猎场，投放猎物。想不到这届选手的实力都如此强劲，他们势必会成为我问鼎兰陵金氏的一大阻碍。
脸方寸，不好了！
又有何事？
聂二公子被低阶妖兽咬到屁股，
ไอ้ยงูงูวัดส่วนสูงเหรอ่ะ
ไม่รู้ใช่เปล่า
好生照料聂公子。看来也不是所有人都实力强劲。
<laughs>
我叫金光瑶，本届百凤山围猎崇拜人。事态似乎始终与我心中所想相悖，但我知道，这一切都是对我的考验。尽管来吧，只要事关围猎，我都已经做好了充足准备。
脸方尊，不好了！大公子和江姑娘相亲路上出现了人蛇，夫人生气了。
เออ
为什么我还要操心情感问题？
ปัญหาความรัก
哎，脸方尊，你没事吧？
无妨，快去把沿途清场，让他们好好相亲。我叫金光瑶，是百凤山围猎崇拜人。
ออแกไนซ์ออแกไนซ์ เปิดตัวรอบที่สามสี่
我以百炼成钢，宠辱不惊。
今年这场围猎真是精彩绝伦。
เออ
脸方尊不仅能力出众，心性还十分淡定，如此气度，实在不凡。
เงินน้ำตาไหล แย่งความรัก
ใครแย่งความรักใคร
เออ ใครแย่งใคร
哎，我说，你这土豆都长芽了，
อ๋ออาเยี่ยน
便宜点。这这么贵啊？你怎么不直接抢钱啊？哎呀，不买了，不买了，太黑了。阿月，我们走。嗯嗯啊，阿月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 呢？
หาในเสื้อ
หาเลย
啊，怎么回事？
ตอนที่เจอหลานจันปะ
เออให้หลานจ้ามาช่วยได้เลย
哎，让一让，让一让！
โดนพ่อด่ามั้ง
ไปเกาะขาเออนี่ไง
เออนั่นแหละ
我我不是他爹。两个爹，怕不是有一个是喜当爹哟。
โอกาวาว
อ๋อพอจะรู้แล้วแย่งความรักคือยังไง
เดินเกาะ
蓝湛，你把我们家小朋友都吓哭了。哎，阿月，你看，这个喜欢吗？想要吗？还哭吗？
嗯，喜欢，想要，不哭了。
嗯，好嘞，阿月真乖，
อืม
看看就喜欢。
อ่า
啊！爹爹，爹爹背！
เอ้ยท่านพ่อ
阿渊，出门在外不要见人就认爹，知道吗？
可是阿婆说，只有爹爹会对我好。
เออเออ
เฮ้ยหูแดง
เขิน
我对你不好吗？ <laughs> 阿月，食不言，不可饭后三碗，不能再吃了。
เออ
咱们乱葬岗可没这么多规矩。阿月难得下山，
ขยับขยับเปลี่ยนฝั่ง
不吃点也无妨。吃多了积食会不适，我是为他。孩子就是要多吃才长得高。阿月，阿月，你这个小势利，他不让你说话，不让你吃饭，你还叫他爹爹，那你得叫我什么？
อืม
阿娘，爹爹，阿娘。
เออ
เออไอ้ยี่มันเปรี้ยวนะ
เก่งมากลูก
บันทึกเลี้ยงเด็กของปรมาจารย์อีลิง
บันทึกเลี้ยงเด็กที่ล้นจังกังฝากเลี้ยงเด็กหนึ่งวัน
<laughs> คล้องคอเลยนะ
嗯，
婆婆说哥哥是大英雄，阿月也想成为谢哥哥这样的人。嗯。
啊，像我这样的人，嗯，啊，嗯，成为我这样的人，要先会捉山鸡。
อ๋อจากไก่ปาก
ชอบไม้ถือ
一会儿听我口令，
สองอัน
就拉绳子，就现在。
อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย <laughs> ปิวไปเลย <laughs> ปัก
เออ
เหี้ย
阿渊，
<laughs> อ่ะอะไรอีก
กินเผ็ดเนาะ
想成为我一样的人啊，必须会吃辣。
โอ้โหแล้วพริกเยอะมาก
ดูพีเก่ง
พริกโคตรเยอะ
请吃微微微辣。
อืมสองเม็ดก็ไม่น้อยเด้อเมื่อกี้
啊，哎，对对对，就是这个样子，请继续。
โอ้โห
เอ
อันนี้เผ็ดน้อยนะ
เผ็ดน้อย
อ
这样真的能长高高吗？
当然，不仅能长高高，还能和走石亲如一家哟。
嗯
你知道走石住在哪里吗？
嗯。
อ๋อแบบว่าแบบวันดิ่งใช่ป่ะ อู้
กลัว
แหละ
<laughs> ขำตรงแบบอีโมจิหัวใจนะ
เล่นด้วยสิ
想不到他们这么喜欢阿月，
อ๋อ
鬼道之路，后继有。
เออผู้สืบทอดละ <laughs> เออเป็นปลาปลาหลาดดีกว่า
เออ
โอ
อืม้
ยมันเปรี้ยวจริงเว้ย
อืมอาเยียนของเรา
อาเยียนเปรี้ยวของแท้เลยนะนะครับ <laughs> ก็ตอนแรกบอกว่าเรียกพ่อสองคนใช่ไหม
อ่ะฮะ
อ่า
แล้วแบบว่ามันก็ยังไงอยู่
เออ
ก็เลยสนใจเรียกว่าอิงว่าท่านแม่
ท่านแม่
เออหงายตึงไปเลย
<laughs> ไก่ตึ้งไปเลย ทีเดียวแล้วชอบสุดคือ อี พี สุดท้ายแล้วที่แบบว่าแบบมาสอนแบบอยากจะเป็นอย่างอย่างตัวท่านเอ่อ
อืม
อ่า
เว่ยเว่ยอู่เซียนใช่ไหมก็ต้องทำไปหลายอย่าง
อ่ะฮะ
<laughs> กินเผ็ดเอ่ย
กินเผ็ดเออ
จับไก่ป่าเออ
จับไก่ป่าเอ่ย
แล้วก็มีสนิทกับเหมือนสนิทกับศพเดิน
<laughs> อะไรนะ
สดได้
ได้
เอออะไรก็ไม่รู้แบบโอ้ยตลกจริง
แต่ชอบตอนประโยคสุดท้ายที่บอกว่าไม่อยากเป็นเหมือนพี่เซียนแล้ว
ๆเออ
อยากเป็นเหมือน
ปะป่า
ป้าป่า
ป้าหล
หลาน
หลาน
านป้าหลานก็เคยหูแว่วได้ยินเอ๊ะใครเรียกนะดีแล้วก็ไอ้นี่ตอนแรกก็ตลกตอนท่านแม่
เออ
ตอนท่านแม่ตอนท่านแม่ตลกเออ
ทูตสันติ
รู้สติ พัง
พังพังหมดทุกอย่างทั้งอะไรแป้งแป้งผัดอะไรนะ
แป้งผัด
ไปผัดหน้าอืม
แป้งผัดหน้าใช่ไหม
เป็นแบบว่าที่แบบผู้หญิงแพ้
ใช่
ใช่
เออ
หรือมันเหลือหมดอายุหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทาทีนี่แบบสิวมาเลยนะถึงดอกไม้นี่เกือบจะดีอยู่แล้ว
อ่ามีพึ่ง
มาปุ๊บมีผึ้งมาอีก
พึ่งอืม
<laughs> ปวดกันเด็กโอ้เป็นแบบว่าดูแล้วมันคลายเครียดจริงๆเนาะ
แต่ฉันชอบเจ้าพ่ออีเวนต์จินกง
เออ
เออจะว่าอย่างจริง
เหยา
ข้าชื่อกินจิงกวงเหยาได้จัดงานล่าพูดผีขึ้นที่ป่ายเฟิง
ในครั้งนี้
แต่แต่ก็แบบจัดแบบสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะ
อ่ะเราถ้าสมมติว่าไปอีแต่ในซีรีส์คือเราจะพูดเสมอว่าจินกงเหยาเนี่ย
ใช่
ไอ้กันนะ
เจ้าพ่ออีเวนต์
เป็นเจ้าเจ้าพ่อ organize event จริงๆเออ
ใช่
จัดงานแล้วจัดงานดีด้วยนะ
ใช่
แม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ก็จัดจนลุล่วงไปได้ดี
อืม อืมแต่น้ำตาไหลนะตอนสุดท้าย
ถูก
เออปลื้มปิ่มเพราะว่าคนจะชื่นชมอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ตลกดีตลกดีนะครับ
อืม
อืม
โอเคนี่ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction อนิเมะปรมาจารย์ลัทธิมาร Q ใน อี พี ที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากให้แท็ก IPOND TV X ปรมาจารย์ลัทธิมารแล้วก็แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ